เด็กๆรู้ไหมคะว่าเวลาที่คนมาเรียนการแสดงเนี่ยเขาไม่ได้เรียนเพื่อไปเป็นนักแสดงอย่างเดียวนะ หลายคนเนี่ยที่มาเรียนกับครูเคยมีเคสหนึ่งตอนนั้นเป็นเด็กนะมานั่งเรียนเนี่ยนั่งท่านี้เลย คือไม่มั่นใจในตัวเองมือนี่เกี่ยวกันอย่างนี้เลยนะคะไม่กล้าเข้าสังคมโดนเพื่อนบูลลี่ไม่มีเพื่อนแต่พอเขาเรียนไปได้แค่หกเดือนเท่านั้นเองค่ะเขากลับมาแล้วเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งแล้วบอกครูครับตอนนี้ผมมีเป้าหมายแบบนี้ผมมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มีเพื่อนที่สนิทกับเขารอบตัวมากขึ้นถามว่าเพราะอะไรเพราะเขารู้จักวิธีการเข้าสังคมเขารู้จักวิธีการสร้างความมั่นใจจากภายในของเขาผ่านคลาสการแสดงค่ะฉะนั้นถ้าเด็กๆคนไหนนะคะอยากมาฝึกความมั่นใจในตัวเองไม่จำเป็นที่บอกโอ้ต้องไปเป็นดาราเท่านั้นนะคะมาเจอกันได้ในคลาส acting ที่ The Drama Academy ค่ะคุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะว่าที่ต่างประเทศเขาบอกว่าถ้าอยากให้ลูกของเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นให้เรียนสามวิชาค่ะวิชาแรกคือวิชาเลขจะฝึกเรื่องตรรกะค่ะวิชาที่สองคือวิชาศิลปะจะฝึกเรื่องความสร้างสรรค์และวิชาที่สามคือวิชาการแสดงค่ะจะฝึกในเรื่องของทักษะมนุษย์การเข้าสังคมการเป็นผู้นำการทำงานร่วมกันเป็นทีมในการเรียนการแสดงนี้นะคะจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆที่เด็กจะได้รับเข้ามายิ่งในยุคนี้ยุคที่เด็กเริ่มอยู่กับหน้าจอแล้วก็ขาดหายจากผู้คนไม่รู้วิธีปฏิสัมพันธ์การเรียนการแสดงจึงเป็นการสร้างทักษะมนุษย์ที่สำคัญมากสำหรับลูกคุณค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมผู้บริหารจำเป็นต้องมาเรียนการแสดงเราไม่ได้อยากเป็นณเดชน์ยาย่าแต่สิ่งที่เราสังเกตได้คืออะไรเวลาที่นักแสดงขึ้นไปอยู่บนเวทีเช่นเวทีออสการ์นักแสดงเหล่านั้นจะมีความสามารถในการเอาคนดูอยู่หมัดเขาจะรู้วิธีในการดึงให้คนดูสนใจเขาและเขารู้วิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้สำคัญที่สุดคือการอ่านคนและนี่คือทักษะที่จำเป็นกับผู้บริหารฉะนั้นวันนี้ศาสตร์การแสดงจึงเป็นศาสตร์ที่จำเป็นสำหรับคุณค่ะ